ย สวัสดีค่ะทุกคนนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gin-Ga-L นะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะกับเมนูเด็ดๆ เช่นเคยนะวันนี้แอลก็อยากกินมาม่าเกาหลีนะคะมาม่าแห้งนะคะ อันนี้เป็นแบบเผ็ดคูณ3เลยนะ เผ็ดคูณ3แล้วก็มีไข่ดาว ทุกคนเห็นไข่ดาวไหมอะ <laughs> นี่คือไข่ดาวนะคะ เผ็ดคูณ3ของแอลเลยนะ นี่ไงเออเนี่ยนะ แล้วก็มีไก่ ไก่ด้วยนะคะ มีไก่แบบเป็นชีสอย่างนี้เลย มีชีสโรยมาด้วยชีสแบบชีสนะ โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยอุ้ยร้อนดูควัน เพิ่งเสร็จใหม่ๆเลยนะ ไม่รู้ว่าเห็นควันกันไหม คือแบบ พึ่งๆเลย โอเค เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยค่ะ ทุกคนค่ะ เมื่อกี้เอาอัดคลิปแล้วใช่ไหม แล้วเมื่อกี้คลิปมันตัดไป เรากินไข่ดาวไปแล้ว แล้วก็กินนี่ไปครึ่งหนึ่งละ แล้วก็กินไก่ไปแล้วด้วยนะ <laughs> เผ็ดแล้วด้วย แล้วก็มาเห็น อ้าว มันไม่อัด <laughs> นะ มันไม่อัดนะ ก็เลยต้องมาค่ะ เริ่มนะคะ กิน <laughs> โอ้ยตายละ และแอลกินไปแบบ กินไปครึ่งหนึ่งแล้วอะดูดิแหว่งไปหมดแล้ว มาทุกคน โอ้ มาเด้อค่ะ ตายเลยแอลเอ้ย <laughs> ตลกมากเลยอ่ะ มันก็จะประมาณนี้นะ อัดคลิปคนเดียว กินไก่กัน ใส่ชีสอร่อยมาก กระดูกอ่อน อยากลองกินไข่แบบเกาหลีเนี่ย อย่างเงี้ย โอ้โหเผ็ด ยังไงคะ <laughs> ถ้าจะยากละ มาทุกคน แบบเกาหลีเกาหลีกัน คำเบ้อเร่อเลย น่าจะสองคำ เผ็ด มาต่อ ตรงนี้ต้องอิ่มนะ โอ้โห กินไข่อีกชิ้นหนึ่ง พอเลย อิ่ม ไก่คืออร่อยมาก กินกระดูกอ่อน หน่อยเดียวกินให้หมด อิ่มแล้วค่ะทุกคนนะคะ มาม่าเกาหลีของแอลนะคะ เผ็ดมากนะคะ ตอนนี้รู้สึกว่าแสบปาก ปากบวมแล้วนะคะ เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
Thank you so much.